จะทำเป็นสีเขียวนะครับ สีกะเพรานะครับ ใบกะเพรานะครับ นี่นะครับ แช่ในน้ำสารนะครับ เป็นน้ำอย่างนี้นะครับ นี่ครับ กลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับสองตัวนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับนี่เราช่วยกันช่วยกัน ต่อไปก็ตัวนี้จะเป็นของเราที่อยากจะลองดูนะครับแป๊บนึงใส่ไปในนี้นะครับ ให้ครั้งแรกใส่ไปอย่างนี้ ให้กลับไปกลับมา สีมันจะได้เข้มขึ้นนะครับ มันเป็นสีสมุนไพรนะครับ เป็นสีกะเพราครับผม
ไปถ่ายที่นั่ง
นะฮะ เอาเสื้อตัวเองมาไอ้เสื้อตัวเองที่ใครเอามา ยกทั้งเสื้อแล้วก็เอาน้ำมาใส่ทีหลัง เอามาใส่ในหม้อนู่นเลย เดี๋ยวได้กลัวโลหกหมดเลยเอายกกระมังมาก่อนดิยกทั้งกระมังมาใจให้ จะได้ไม่หกครับ นี่นะครับ ต่อไป ยกเสื้อใส่นี่เลยครับ นี่นะครับทำเพื่อนเขาจะได้เสื้อสีออกเขียวๆนะครับแล้วก็เอาเสื้อของเขาที่เอามา นี่ครับใส่ไปเลยต้มไว้นั่นละ อย่าเพิ่งทิ้งอันนี้ใส่กดไปก่อนกดไปก่อน กดไปลึกๆโอเคนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะดูว่าสีจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
เดี๋ยวส่งคน